วันนี้วันพระ เรานั่งสมาธิดีกว่า ใจจะได้สงบ
ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย
เกิดอะไรขึ้นล่ะนี่ มากันเต็มเลย โดนไฟไหม้มาเหรอ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษจะช่วยพวกเธอได้ยังไง แค่คนธรรมดา ช่วยได้เจ้าค่ะ ท่านรู้วิธีช่วยและพวกเราก็ตามแสงบุญของท่านมา คืนนี้เป็นวันพระ ฉันจะนั่งสมาธิ พวกเธอไม่ควรมารบกวน ไว้พรุ่งนี้เช้าฉันจะช่วยแล้วกัน สาธุ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ สัพเพสัตตา หลวงปู่ชาเจ้าค่ะ เมื่อคืนหนูนั่งสมาธิและเห็นดวงวิญญาณมีไฟลุกไหม้หลายคนมาขอความช่วยเหลือค่ะ หนูขอถวายน้ำให้หลวงปู่ช่วยดับไฟให้พวกเขาได้ไหม และช่วยส่งบุญกุศลและเงินที่ทำทานนี้ให้พวกเขาพ้นทุกข์ด้วยค่ะ
ได้สิ จะช่วยส่งวิญญาณให้ไปเกิดใหม่ให้ สัพเพสัตตา อเวรา โหนตุ จงดับร้อนและดับจิตไปเกิดบนสวรรค์นะ และให้มีเสื้อผ้าใหม่ รูปร่างหน้าตาใหม่
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ พวกเรามาลาเพื่อไปเกิดใหม่ ดีใจด้วยที่พ้นทุกข์ไม่ต้องโดนไฟเผาอีกแล้ว จุติ จุตัง อรหัง จุติ